สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับค่ะทางช่องมด Channel ละกะกวางทองนำโชคเนาะมื้อนี้มาพ้อกันกับน้องมดเนาะเจลอตเตอรี่เพิ่นมาขายกิบให้หมดอยู่เฮียนท่านผู้ชมเบิ่ง
ตะบุญ เอาออกจากวงกล้องไว้
เออแมน
เอาออกจากวงกล้องไว้
เบิ่ง เราเศร้าขายลอตเตอรี่แล้วเบิ่งเราไปหอบกิบมาขายให้หมดปะนี้ท่านผู้ชมถ้าว่าอาหมดอายุเท่าใดจังไดจะเอากิบมาขายให้หมด
โอ้ ย มาหมดลุกลุกถึงเงี้ยน แอดมินหมดเลย
ลูกไปอันนั่น
เข้าไปหาอยู่เฮียนบ่เห็นมาได้แถมมาหลีอยู่เฮียนเฮา
แอบมาพี่
นะคะ เป็นจังได
คะ
เลขถือบ่งวดที่แล้วเจลอตเตอรี่
โอ้ยแต่ยังว่ามักศูนย์ก็บอกแอดอยู่ว่ามักศูนย์แห้งยังมือเศร้ายังมาย้ำอีกได้ค่ะว่าศูนย์มันผันเป็นศูนย์ตัวเก่าเนาะ
เดี๋ยว
ค่ะ
เอาสวัสดีครับเจลอตเตอรี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ
ผม
ค่ะสวัสดีลูก
ลอตเตอรี่เนาะ
ครับมื้อนี้มาบุกหาถึงบ้านเลย
ค่ะ
ไปหาอยู่บ้านมาแล้วบ่เห็นนะครับโทรมาหาว่าอยู่ไสนึกว่าไปเก็บเงินลอตเตอรี่บ่ได้แท้มาถ่าอยู่บ้านหมดมัดแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บ่แม่นเรามา
นะครับผมท่านผู้ชม
เหตุบังเอิญเด้
เก็บเงิน
เออ
เหตุบังเอิญเด้
ครับ
เพราะว่าอุ้ยไปเฮียนนั่นแอดมินหมดก่อนว่าสั่นคิดคิดว่ามันแอดมินหมดอยู่นี่แอดมินหมดเพิ่
ครับ อืม
ค่ะ
นว่าอยู่เฮียน
ครับ
แม่พุ่น
ค่ะ
ทั้งเอากิบมาขายได้ห้าบาทสิบบาท
เศร้าขายแล้วบ่ลอตเตอรี่
ขายคือเก่าค่ะถ้าละติดค่ะ
อ๋อ
อันลอตเตอรี่ก็เอามาแล้วมาจากเมืองเลย
ครับ
ค่ะ
เป็นใดเรียกดังทางพุ่นมีตัวใดดังไป
วี
ได้ข่าวมาบ่
เขาสิมื้อนั้นไปจุดธูป
ครับ
แต่ว่า แต่ว่าลูกสาวถ้าละบอกเพราะว่าให้แม่ถึงบ้านก่อนจะสิบอกอีเมียผู้เด้เพิ่น
ครับ ครับ
แต่ว่าได้แตะเลขมาจากนครพนมมันลาได้แตะมือ
ครับนี่แหละคือ เอฟ ซี ตามกับเขามาหลายคือเลขจากนครพนมนี่แหละงวดก่อนเนาะครับ เขาวิ่งศูนย์ แม่นบ่
งวดบางหนึ่งบอกเฮ้ยก้อนพุ่น
เอ่องวดที่ผ่านมานี่ที่ออกศูนย์สามนี่
แมนมันมีศูนย์มีเจ็ดมีเก้ามันเข่าสองตัวเห็นบ่ลูกมันเข่าสองตัว
ครับ ครับผม ครับ ก็คือเขาศูนย์ล่างกับเจ็ดบนนะครับผมล่างออกสามศูนย์นะครับผมติดศูนย์บนออกเจ็ดสองนะครับ
จ้า ค่ะ
ติดเจ็ด
แต่ว่าก็บอก เอฟ ซี ว่า เด่นศูนย์รองเก้าเนาะบางหนึ่งเนาะ
ครับผม
ค่ะแต่ว่ามันเป็นมาเจ็ดตัวตัวตัวรอง
ครับ
อ่า
เอางวดนี้ เอฟ ซี ฝากกันเขามาตามไลน์นะครับผมกับมาตาม เอฟ ซี แล้วนะครับผมเดี๋ยวเฮา
แต่ว่า
รับชมรับฟังไปน้ำกัน
แต่ว่าก็ช็อกคือกันคิดว่ามันจะบ่แม่นตัวเก่า
อืม
แต่คิดว่าอาจจะเป็นศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หยังที่เฮามากันเนาะแต่ว่าก็บ่ถือแต่ว่าเลขวิ่งเขาเจ้าจะเข้ามาตลอดค่ะ
ครับ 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 กับบ่คิดว่ามันสิศูนย์สามคือจังงวดเก้าศูนย์สามแล้วก็เจ็ดสองก็มาออกสองงวดติดกันเลย
แม่น แม่นค่ะ
ครับผมเกินความคาดหมายอยู่
ก็ก็คิดว่าอาจจะบ่คิดว่าจะเป็นตัวเก่าแหม
ครับ
เออศูนย์สามสี่ก็มาออกมาอันบ่ก็มาอันเก้าไอ้อีหยังที่ว่าออกมื้อนึงแล้วก็มาออกมื้อนึงค่ะ
เก้าศูนย์สามแล้วก็เก้าเก้าล่างนะครับลางวดที่ผ่านมาเนี่ยก็
ค่ะ ใช่ แม่น
เจ็ดสองนะวะสองเจ็ดสอง
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
แล้วก็ข้างล่างออกอะไรนะ
อะไร
สองเจ็ดสองข้างล่างออกอะไรนะ
งวดเมื่อกี้นี่เหรอคะ
ศูนย์เก้า
อ่า
อ่าสองเจ็ดสองแล้วก็ศูนย์เก้าแล้วก็มาแปดเจ็ดสองแล้วก็สามศูนย์
ค่ะศูนย์เก้า แมน
ค่ะ
แมนไผสิว่ามันสิออกตัวเก่าเนาะแอดจะว่า
ครับผม อืม
เอาถ้าเจ็ดสองมัน
บ่
ครับ
ยังออก
อืมก็เข้าใจอยู่กะ
ครับ
ก็เข้าใจอยู่แต่ว่าบ่คิดว่ามันสิต่อกันเลย
จ้ามันสิมาต่อเนื่องกันปานนี้เนาะมันต้องเว้นระยะ
อืม ครับ ครับ
จากสามสี่งวดพอให้จะตั้งโตก็ยังว่าใครอยู่เนาะ
แมม่มันบ่ได้ตั้งตัว แต่ยามมื้อเช้ามาเลขก่อนเลขออกก็เขาเพิ่นก็ย้ำศูนย์เด้
ครับ
ค่ะ
มื้อนั้นก็ว่าย้ำศูนย์มันก็ศูนย์อยู่แล้วจักมันสิเป็นศูนย์หยังบัดนี้
ครับ มือเลขออกคุณแม่กับมานี่
มา
กะมาขายลอตเตอรี่ให้หมดมัดก็บอกว่าฝันดีฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้สามร้อยกับได้กินข้าวสามผ้า
แม่น
อืม
เจลอตเตอรี่บอกว่าว่าจังไดเอาบ่สามศูนย์ศูนย์สามกับพิซซ่ายังหลายเด้
เออ
โอ๊ยบ่เอาดอก
เดี๋ยวเบิ่งมีแต่ศูนย์สามบ่มีสามศูนย์
บ่
แม่นมีแต่ศูนย์สาม
มีแต่ศูนย์สามบ่มีสามศูนย์เลยนะพี่ไส้
โอ
ครับผมซื้อมากอะซ้ำนั่นล่ะ
้
<laughs> สำนันละบ่ถือ
อืม
กะโอ้ยเสียดายที่คิดจังได
ครับ
ก็เสียดายอำลำน้ำศูนย์แต่ว่ามักศูนย์แห้งเด้
ครับ
ฝันว่าได้กินเนื้อเด้เขาเจ้ามาให้สองสามโลเห็นบ่เว้าในคลิปน่ะ
ครับ ครับ
ก็มันก็โอ้ยเสียความรู้สึกอยู่
เอาบ่ได้เอง
อืม
ครับผมงวดนี้เป็นจั่งใดคุณแม่
มาแล้วเด้มาได้สองสามมื้อแล้วก่อนสิไปพุ่นที่ที่แอดมินโทรหานั่นตอนนั้นอยู่อยู่เมืองเลยแล้ว
ครับครับผม ครับ ครับ
เด่นศูนย์คือเก่า
เอาคือเก่า
คือเก่าคือเก่าจักสิเฮ็ดจังได
บนล่างบ่
ก็สิประมาณนั่นล่ะค่ะเพราะว่าศูนย์เขาเนี่ยมันเป็นเลขวิ่งเขานี่ศูนย์ศูนย์มาเต็งหนึ่งเลยแต่ว่าสิศูนย์ล่างศูนย์บนเพิ่นสิเป็นจังสีมา
อืม ครับ ครับผม
เพิ่นก็จับคู่ไม่คือเก่าหรอกเพราะว่าสูตรเพิ่นเนาะสูตรเพิ่นมันสิมาจังสีอยู่แล้ว
เด่นศูนย์บนล่างเนาะ
ค่ะ
บอลอเด้อครับบนล่างครับผมเพิ่นได้จับคู่มาให้บ่
จับมาอยู่ได้ลูกจับมาอยู่สามคู่
จับคู่ครับแม่ สามคู่
สามคู่
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมสูตรเขาจะเป็นอย่างนี้ตลอดเขาก็จะเป็นศูนย์สอง
ครับผม ครับ ศูนย์สองครับ
ค่ะ
ครับผม
ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
ศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดจ้าแต่มาแต่ว่าเพิ่นว่าอีกสองสามมื้อไอ้ไอ้ไอ้พุละอีกจักอันนั้นยี่สิบคืนพุละ
ครับ
เดี๋ยวเพิ่นยังสิมาอีกแต่ว่าเลขวิ่ง
อืม
แอดมินสังเกตบ่บ่พลาดเนาะ
ค่ะ
มาทีละสองตัว
แม่น
ครับ
เอาเลขวิ่งอันของเจลอตเตอรี่มาจับใส่กับเลขวิ่งที่เราได้มา
อืมครับผม มันมาชนกันกับเลขวิ่งกทมเด้
ของหมดปล่อยแม่น
ตัวนี้บ่
แม่น
ของหมดปล่อยไปแล้วศูนย์เม็ดเดียว
แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ตัวเดียวบ่ค่ะ
แม่นศูนย์แปดตัวเดียว
ตัวเดียวครับผม
กับบ่แน่แล้วมันก็เป็นไปได้
งวดที่แล้วเพิ่นจับให้ศูนย์สองกับศูนย์สาม
แอดสังเกตบ่ที่แม่ที่แม่แตนว่าว่าศูนย์อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เจ๊ลอตเตอรี่จับให้นี่แม่นบ่ที่นครพนมจับมาให้นี่ถ้าเอาศูนย์หยังบวกก็ได้
ครับ
อันนี้เว้าทุกคลิปแต่ว่าเพิ่นก็เน้นมากงวดที่แล้วนั่นศูนย์หกแม่นบ่ค่ะศูนย์หก
แม่น ค่ะ
ครับ
ค่ะ
กับศูนย์เท่าหยังก็ศูนย์ห้าบ่
ค่ะ
ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด
แม่นเพิ่นเน้นศูนย์หกเนาะ
ครับผม แมนครับ
ค่ะ
คลิปที่แล้วน่ะ
เอ้า
แต่หึ
เน้นบ่ได้เน้นบ่เที่ยวนี้
งวดนี้บ่
เออ ได้เน้นบ่
บ่เพิ่นมาจังซี่เลย
บ่ได้เน้นเลย โอ้ มาสามคู่โดดๆเลยบ่มีตัวเน้นให้
เดี๋ยวล่อล่ออีก อันนี้ อันนี้ท่านคิดว่าจะเป็นศูนย์หยังแต่ว่าเน้นศูนย์ศูนย์ศูนย์ตรงอยู่แล้วไหมค่ะ
โอ้ครับ ครับ
คือยืนหลักพื้นไว้เลยว่า
คือยืนหลักพื้น
อืม
ศูนย์
ว่าศูนย์แต่ว่าอีกยี่สิบขึ้นค่ะ
ครับ
จังตามเพิ่นอีกเพราะว่าเพิ่นยังบ่โทรมา
อืมครับ ครับผม
แต่ว่าเลขวิ่งนี่คันผู้มักวิ่งเนาะ
แม่นครับวิ่งนี่งบหน่อยนารุ่นเพราะว่าเขามาหลายงวดแล้วสามสี่งวดห้างวดติดแล้ว
ดิ น่าอยู่ โอ้ยหลายงวดแล้วแม
นะครับผม
่นมาทีละสองตูสองตู
ครับ
เอฟซี
วิ่งนี่คือจังใดก็ได้เงินนะครับผม
อ่ะ
คืองวดนี้เด่นศูนย์บนล่างเม็ดเดียวนะครับจับคู่ให้สามคู่นะครับ
เดียวค่ะคือ
ค่ะ
มีศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดมักตัวใดก็จังค่อยจัดซื้อจัดหา
ค่ะ
ครับเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ
แม่ เป็นแนวทางเนาะค่ะ อันจะได้แม้แต่ก็เสียดายเสียดายก็มือสุดท้ายก็ศูนย์ศูนย์ก็บอกแอดอยู่บ่แม่นบ่
อืมครับ
ค่ะ
แม่น
เพิ่นก็จับมาให้ศูนย์สอง
ครับ
ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดงวดนี้แต่เพิ่นบ่ได้เน้นว่าหมู่ใดแต่ว่าหรือว่าเฮาบ่มักศูนย์นี่ก็ศูนย์ต่างๆนานา
ได้มาหลายบ่ลอตเตอรี่ชุดสามชุดนี่ได้มาหลายบ่
สุดนี่บ่
แม่นครับ
มีอยู่เด้แต่ว่าเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนว่าไผจอง
โอ้มันมันมีคนจองก่อนหน้านี้
มันก็มี แม่น
ติดศูนย์นี่ ซ้ายขวานี่บนล่างนี่ โอ้ซ้ายซ้ายขวาศูนย์ไปกลับนี่
ไปกับ อืม
มีคนจองตั้งแต่ศูนย์หนึ่งยันศูนย์เก้า
คือหลักศูนย์มาสังเกตแผงใดก็ตาม
แต่งวดนี้อาจจะยกเว้นศูนย์สาม
อืมกับบ่แน่นะครับผมหลักศูนย์นี่เขาอาจจะติดไว้นะครับ
แล้วพี่ไส้มีเยอะอยู่
รู้แต่ว่างวดนี้หมดฝันดีเด้อหมดฝันว่าตั้งแต่ตอนงวดได้ว่ามีคนเอาเงินมาให้สามสิบล้านมาตื่นขึ้นมาอุ้ยเลขห้าอิหยังที่มาออกตัวเก่าสามสิบบ่ซื้อเลย
ครับ
บอก
เออหมดฝันจั่งซี้เดะฝันว่าเขาเจ้าเอาเงินมาให้สามสิบล้านแต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นผู้ใดเอาเงินมาให้สามสิบล้าน
อืม
คือแบบเลขออกปุ๊บแล้วก็ฝันมันก็เลยคิดว่าเอ้ามันสิเป็นเลขตัวเก่าอีกอยู่บ่นะสามศูนย์น่ะก็เลยกำลังลังเลใจอยู่นี่ว่าสิซื้อ
เนี่ย อ่ะแอดกับ
ครับ
บ่ซื้อ
กับกับพิจารณาเอา
อืมครับผม
แต่มันกับบ่แน่เด้แต่เจ็ดสองยังออกสองรอบเนาะ
แมนครับ
ศูนย์สามเนี่ยอาจจะตีตื้นขึ้นมาแต่ว่านครพนมเขาจี้ศูนย์มาให้แล้วเดี๋ยวนี้
อืม ครับ
เลขวิ่งเพิ่นจี้ศูนย์มาให้แล้วศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดจ้ะ
ครับสามคู่นะครับ
สามคู่กับ
กับ
บ้านหมดซื้อบ่ได้แล้วเดะนี่
พิจารณาเอา
อืม
ฮะ
เจ้ามืออยู่บ้านหมดขายเต็มหมดแล้วเดะนี่เลขนี่
ใช่ค่ะ ใช่
เต็มหมดแล้ว
ใช่
คันอยากซื้ออะคันผู้ใดที่อยู่บ้านหมดอยากซื้ออะคือ
คือเลขออกปุ๊บซื้อเลย
บ่แม่น
จังสีได้
คือต้องรอเลขกันมาก็คือมื้อเลขออกจั่งสิซื้อได้ว่าจ่ายห้าสิบเปอร์เซ็นต์บ่
อืม ครับ
อืม
นี่ล่ะเสียเปรียบเขาจั่งซี้ล่ะยายแตนผู้ใดสิคิดว่าเลขหวยต้องออกบ่พอพออาทิตย์เลข
อืม
ค่ะแมนแมนค่ะเลขเต็ม
สิเต็มแล้ว
เอาครับผมท่านผู้ชมก็ตามที่ได้พูดคุยกันเนาะก็น่าจะเข้าใจรายละเอียดแล้วนะครับเดี๋ยวตัวเลขม้วนมัดแปะไว้ให้ที่ข้างหน้าจอนะครับเด่นศูนย์บนล่างเม็ดเดียวนะครับจับคู่ให้สามคู่ครับศูนย์
ค่ะ ค่ะ
สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ดมักตัวใดชื่นชอบตัวใดกะจังคอยจัดซื้อจัดหาตัวเลขทุกตัวนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมเอาขอขอบคุณแนวทางครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะลูก
ขอบคุณยายแตนค่
ครับผมเดี๋ยวพ
ค่ะ
ะ
บพ่อกันไม่คลิปหน้าว่าเพื่อนสีเน้นให้ตัวใดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ทีมงานของเฮากับสีขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอให้
มันมัน ค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านโชคโชคมันมันเฮงเฮงรวยๆได้จับเงินแสนเงินล้านกันเด้อครับผมงวดนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
แมน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ